สวัสดีนะครับ สมาชิกชาวเว็บบ้านหรรษา ดอทคอม นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้มี โอกาสมีเวลานะครับ ก็เลยจะมา แนะนำนะครับวิธี การ เปิดดูคู่มือซ่อมนะครับตระกูล Toyota นะครับที่เป็น รุ่นเก่าๆที่เป็นไฟล์ CD นะครับ ข้อมูลนี้ เอื้อเฟื้อโดยสมาชิกนะครับใน เว็บบ้านหรรษานะครับที่ ช่วยกรุณานะครับแบ่งปัน เทคนิคแล้วก็ความรู้นะครับ เพราะว่าจะเป็นปัญหานะครับสำหรับ คู่มือนะครับ ที่เป็นไฟล์ CD นะครับส่วนมากจะเป็น Toyota นะครับ ถ้าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็จะเปิดได้ง่ายนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ไฟล์ CD นะครับจะนิยมอยู่ในยุคเก่าๆนะครับ ยุคสมัย Windows เจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็เลยมาเป็น Windows สิบ Windows สิบเอ็ด แล้วนะครับก็เลยจะมีปัญหาในการเปิดใช้งานคู่มือซ่อมประเภทนี้นะครับ เราก็จะ เข้าไปดูกันเลยนะครับ ตระกูล Toyota นะครับ ถ้าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเป็น อย่างเช่นตัวนี้ไฟล์ CD นะครับ ที่เป็นไฟล์ CD นะครับแอดมินจะลงท้ายไว้นะครับก็จะมีปัญหานะครับ นะฮะนี่นะครับ เราจะมาใช้ แอปเสริมนะครับหรือโปรแกรมนะครับในการช่วยเปิดนะครับ ใช้ได้กับ Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมีไฟล์ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะวางไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับสำหรับสมาชิกนะครับ เมื่อดาวน์โหลดนะครับก็จะได้ โฟลเดอร์หน้าตาแบบนี้นะครับ สมาชิก แบ่งปันมาให้ใช้นะครับหลังบ้านนะครับ ต้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เมื่อเราโหลดมาแล้วนะครับก็ให้ ปิดโปรแกรมแอนตี้ไวรัสไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ Setting เข้าไปนะแล้วก็ปิด แอนตี้ไวรัสก่อนนะครับ ก่อนที่จะแตกไฟล์นะครับแล้วก็ เปิด โฟลเดอร์ขึ้นมานะก็จะมีวิดีโอนะครับแนะนำการใช้งานนะครับก็ดูไปนะครับแล้วก็มี ไฟล์ Revo นะครับมาให้เราดูเป็น หรือใช้งานเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วเราก็ ติดตั้งไปเลยนะครับ ติดตั้ง โปรแกรมก่อนนะครับ ติดตั้งตัวที่หนึ่งเสร็จแล้วก็มาเปิดตัวนี้ครับ โปรแกรมช่วย เปิดนะครับ เป็นเบราว์เซอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ใช้ เปิดคู่มือซ่อมต่างๆได้นะครับ กดติดตั้งไปเลยนะครับ กดยอมรับนะครับ แล้วก็ install ไปเลยนะครับ ตัวหน้าตาโปรแกรมจะประมาณนี้ครับ เป็นเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งครับ เราก็เราไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ หลังจากที่เรา ติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไอคอนมานะครับ Mac Mactone อะไรนะแอดมินอ่านไม่ออกต้องขออภัยนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วมาเปิดที่ไฟล์ CD ของเรานะครับ เมื่อเราทำการ write ลงแผ่นหรือว่า ใช้โปรแกรมแตกไฟล์ออกมานะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะไปเปิดที่ไฟล์ ไฟล์ CD นะครับ เราจะต้องมาเปิดตัว ที่ขึ้นเป็นเบราว์เซอร์นะครับ Index นะครับเราคลิกนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาเลือก เครื่องมือนะครับ เมนูที่ Mactone นะครับ เปิดนะครับ ทีนี้ก็จะเปิดได้ปกตินะครับ เหมือนเราใช้ ไอ อี เปิดนะครับ เราก็ดูคู่มือต่างๆได้นะครับ เป็นการใช้งานที่สะดวกนะครับ เราก็เลือกดูคู่มือได้นะครับ เพราะว่า รุ่นเก่าๆเราก็มีเยอะนะครับแอดมินก็ยังเสียดายอยู่นะครับ เพราะว่า ปัญหาคือใช้ Windows สิบ สิบเอ็ด แล้วเราจะเปิดใช้งานยากนะครับ ต้องไป ไล่ลงแผ่น ซึ่งคอมปัจจุบันก็ คงจะไม่มี CD แล้วนะครับ ไม่นิยมใช้แล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ บางหลายครั้งนะที่มีสมาชิกถามมาหลังไมค์หลังบ้านนะครับ แอดมินก็มีเวลาก็จะช่วยแนะนำบ้างนะครับ แล้วก็ ไม่มีเวลาก็ บางท่านก็ ยุคหลังๆไม่ทันก็เลย ลำบากหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้โปรแกรมตัวนี้ได้นะครับ จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ เขาจะประมาณนี้นะครับ การใช้งานนะครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ ที่ขึ้นไฟล์เบราว์เซอร์นะครับ เป็นตัวให้เราเปิดใช้งานนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายสะดวกนะครับ มาชิกลองเอาไปใช้ดูนะครับแบบว่า เวลาจะใช้งานนะครับ เวลา เกิดปัญหาเปิดโปรแกรมไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรม ข้อดีก็คือเราสามารถคลิกแล้วก็ดู ปลั๊กดูขั้วดูอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ดูวงจรได้ครับ ข้อดีนะครับ อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองใช้ดูนะครับ อย่างสุดท้ายก็ขอบพระคุณและสมาชิกนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ สนับสนุนเว็บเราด้วยดีตลอดมานะครับ สวัสดีครับ